สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ ลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธ 2.1 สำหรับชุดนี้นะครับ ราคา 7,500 บาทนะครับ
พอแต่ได้ย่างกายไปสู่ตายเจ้า
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าชุดนี้มีอะไรแนะนำบ้างนะครับ
แต่เหงามัวเมา กันแต่น้ำนองอยากสิจามตาจ้องยานทั้งน้องสิเปิดหน้าเจ้าผู้แก่
ก็สำหรับ ชุดขยายนะครับเป็น
ลา ใจเพพัง
ขยาย TB21 นะครับ
แต่ครั้งแต่ข้าวก่อน
TB21S นะครับ
ให้ใส่หมองใจอาวรณ์ขึ้นนำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้า
ตัวนี้ก็สามารถ เล่น USB ได้นะครับ แล้วก็ AUX นะครับ
วจนเมื่อพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามมวยปานแต่อายขอแนมในจากว่าซอยทุกใจที่เพพังลาพนางคนไข้
ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็เช็คแบตเตอรี่นะครับ ก็ ดอกลำโพงนะครับ
สิเป็นไปได้บอกอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีภัย
ก็จะเป็น sub 6 นิ้วนะครับ เป็นของ
คันได้นางมาเคียงข้างสิขอห่างนางไว้จนแก่โปรดรับใจไว้แน่
HK นะครับ 6 นิ้ว 2 ดอกนะครับ แล้วก็เสียงกลางเป็น
ให้เจ้าแลแน่เด้อคำ
ดอก
ยามหนาวไอ้กาสิกอดยามนอนไอ้กาสิหอม
3นิ้ว Yamaha ครับ จำนวน 4 ดอกครับ แล้วก็แหลม HK 4 ดอกครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับ ชุดนี้ราคา 7,500 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูครับ นี่ก็เป็น volume เสียงนะครับ volume เสียงแหลม เสียง mid แล้วก็ sub นะครับ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้า ลา เหตุดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อลา แพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดี เป็นเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆเป็นอายสิกลมหัวใจสำได้ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับจากบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจบแบบเท่ๆ ฝากพี่น้องเข้าเชิญในผลงานเพลงครับ เมื่อเจ้าสิไป ก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ละ ได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่ารักกลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บสำใดกลั้นใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้า จากใจ จบแบบเท่ๆอยากออกรันเวความหักสองเฮายินดีน้ำนองกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลมหัวใจสำได้ ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจ สำได้
นะครับก็เสียงก็ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ ทักแชท add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ หรือว่า จะโทรสอบถามโดยตรงนะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0950106877 ครับยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
พอแต่ได้ย่างกายในสุด